ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังทุกท่าน เรามาดูเรื่องของพระคัมภีร์ที่บอกกับเราในวันนี้สักหน่อยนะครับ กลุ่มผู้มีความเชื่อดำเนินชีวิตเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่คิดว่าสิ่งที่ตนมีเป็นกรรมสิทธิ์ของตน แต่ทุกอย่างเป็นของกลาง บรรดาอัครสาวกยังคงเป็นพยานยืนยันถึงการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า แล้วก็ ในพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่า ทุกคนได้รับความเคารพ อัครสาวกทุกคนได้รับความเคารพอย่างสูง และจากนั้นก็บอกว่า ในกลุ่มของเขา ในกลุ่มคริสตชนไม่มีใครขัดสน ผู้ใดที่มีที่ดินหรือบ้านก็ขายและนำเงินที่ขายมาได้เนี่ยมอบให้บรรดาอัครสาวกเพื่อแจกจ่ายให้ผู้มีความเชื่อแต่ละคนตามความต้องการ อะไรทำให้พวกเขาทำอย่างนี้พี่น้อง ถ้าคง สาธยายไปแล้วคงจะไม่ไม่ใช่อย่างอื่นนอกจากการที่ได้ รู้จักพระเยซูเจ้า ได้มีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าและมองเห็นคนอื่นนั้นมีความขัดสนก็แบ่งกันใช้แบ่งกันหา และต่างคนต่างหาต่างคนต่างใช้ปรัชญาของ นักปราชญ์คนหนึ่งเขาบอกว่ายูโทเปียหรือว่าคำนี้เป็นคำที่บอกว่า เราน่าจะอยู่เพื่อกันและกัน ใครมีก็เอามารวมกัน และใครไม่มีก็เอามาเอาไปใช้แต่ไม่เอาเปรียบกัน ก็ทำให้เกิดสวรรค์ในแผ่นดิน <laughs> อันนี้เป็นเป็นปรัชญาที่รู้สึกจะเพ้อฝันมากไปหน่อย อีกปรัชญาหนึ่งก็คือลัทธิคอมมิวนิสต์พี่น้อง ซึ่งแต่ก่อนนี้ คอมมิวนิสต์พยายามเหลือเกินที่จะให้ สิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ในสมัยนั้น ให้เกิดขึ้นในสมัยปัจจุบันก็คือ ไม่ให้ใครมีกรรมสิทธิ์ในสิ่งของต่างๆเลยทุกอย่างเป็นของรัฐบาลหมด ข้าวปลาอาหารทุกอย่างที่หามาได้ก็ต้องส่งเข้าไปให้รัฐบาลที่เหลืออยู่ก็เป็นส่วนเล็ก อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะถูกบังคับ จากรัฐบาล แต่บรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นในพี่น้อง เขา สละ กรรมสิทธิ์ของตนด้วยน้ำใสใจจริง เพราะเขามองดูคนอื่น และเห็นว่าคนอื่นมีความจำเป็นมีความต้องการอันนี้ต่างหากที่ทำให้เราเป็นคอมมิวนิสต์แบบพระเยซูเจ้า คอมมิวนิสต์ก็คือการเอาสิ่งต่างๆมารวมกัน แม้ว่าปัจจุบันนี้เราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้น เพราะครอบครัวของเราเราก็รักเราก็ห่วงใยใช่ไหมครับ แต่เราก็ดูการแบ่งปัน ทรัพย์สินแก่กันและกันในพระศาสนาจักรแรกเริ่มนั้น เราก็ดูความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และมีการแบ่งปันสิ่งของเหล่านั้นด้วยน้ำใสใจจริง และช่วยเหลือกันและกัน ทำให้พวกเรา คิด ว่าปัจจุบันนี้ มันน่าจะเกิดขึ้นในสังคมของเราได้ก็คือ เราแนะนำชุมชนคริสตชนพื้นฐาน บี อี ซี ในในสังฆมณฑลของเรา ที่ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตในหลายหลายกลุ่ม แล้วก็ ด้วยการที่เขาชุมนุมกันเขาสวดภาวนาศึกษาพระวาจาเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต ทำให้ครอบครัวและ สังคมที่เขาอยู่นั้น มีความเชื่อ เขาป้องกันอบายมุข และสิ่งต่างๆที่เลวไม่ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน พ่อก็เห็นว่าพวกเราในสังฆมณฑลของเราเนี่ยเดินมาถูกทางแล้ว แม้เราไม่ได้แจกจ่ายสิ่งต่างๆเหมือนกับสมัยนั้นเอาของมารวมกันแต่เรามีน้ำใจก่อนและที่หลังเราก็จะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พ่อเองก็เคยพูดในที่ต่างๆว่า ถ้าหากว่าคริสตชนของเรามาถึงขั้นหนึ่งแล้วเราก็ต้องมองคนอื่นให้มากขึ้น อย่าให้มีหมู่บ้านใดที่มีคนรวยรวยจนล้นฟ้าแล้วคนจนก็ต้องมาเก็บของเล็กๆน้อยๆมา ขายแล้วก็ซื้ออาหารให้ประทังแต่ละวันเนี่ย เราที่เป็นคริสตชนเราก็รู้อยู่ว่า ความรักที่เรามีต่อคนอื่นเราก็เป็นความรักที่มีต่อตัวพระเยซูเจ้าเอง ก็ขอให้พี่น้องจงได้รับความชื่นชมยินดี ให้ได้มีความสุขใจสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์